สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KuljaeSol Family นะคะ คลิปนี้จะเป็นการ สร้างบ้านหลังแรกของครอบครัวเรานะคะ ช่วงแรกที่มีการถมดินและทำกำแพงดินนั้นจะยังไม่มีคลิปนะคะว่าไม่ได้ถ่ายเนาะทุกคนจะเห็นเป็นรูปแทนนะคะ แบบบ้านของเราที่สร้าง จะเป็นเราคิดประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ให้สถาปนิกออกแบบอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูบรรยากาศกับการวางแปลนนะคะ เตรียมตอกเสาเข็มแล้ว ช่างกำลังทำงานกันอยู่นะคะ นี่ บ้าน KuljaeSol นี่นะคะ คุณตาของเรากำลัง
อาจารย์โยนมันก็กัน
ตัวมาร์กจุดไปวาง
หาลายมองเห็นจ้ะ
ของไปก็งงง่ายๆกัน แต่ก่อนอะไรกันไม่ได้นี่โอ้ย
ค่ะ วันนี้วันที่สิบมิถุนายนนะคะ ตอกเสาเข็มกันค่ะ เดี๋ยวตอกเสร็จแล้ว นี่นะคะกำลังตอกเสาเข็มกันอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่KuljaeSol Family ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตที่เราสร้างบ้านกันนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่าตอนนี้เราทำรั้วกำแพงกั้นดินสองฝั่งแล้วนะคะ แล้วก็ กำลัง ขุดหลุมเตรียมทำเสาเอกเสาโท อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกำแพงกั้นดินของเรานะคะ
แม่
ยาวไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ฝัง อันนี้เราตอกเสาเข็มลงไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็ ขุดหลุม แต่ว่าวันนี้ได้กี่หลุมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันนี้ได้เจ็ดหลุมแล้วนะคะ นี่ที่เราตอกเสาเข็มกันไปรอบที่แล้ว วันนี้ขุดหลุมแล้ว ได้ทั้งหมดเจ็ดหลุม วันนี้ก็วันที่สิบกรกฎาคมนะคะ ระวังนะคะ บ้านเราทั้งหมด ยี่สิบสี่ ต้นนะคะ ต้องขุดหลุม ยี่สิบสี่ หลุม อ่ะ เดี๋ยวมารอดูอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ประตูของเรา เขื่อนกั้นดิน ดูรอบๆ กำแพงพร้อม แดดในแดดก็แรง
กำแพงพร้อมเลยนะคะ
ตอนนี้ กำลังจะหกโมงค่ะ แต่ว่ายังสว่างเลยนู่นอันนั้นคือบ้านที่อยู่ปัจจุบันนะคะ
สว่างสุด
บ้านคุณตาคุณยาย อืม เราดูกันว่าจะเสร็จตอนไหนแล้วก็จะเป็นยังไงกันนะ มาซอนๆ อ่ะไปค่ะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
มันตั้ง
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้เรามาดูอัปเดตที่เราทำบ้านกันต่อนะคะ ตามมากันเลย เหมือนเราลาด
มาเลยค่ะ
ทางขึ้นค่ะ เอาหินมาลาดหนึ่งคันรถนะคะ รถสิบล้อหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฝนตกหนักมากค่ะ ช่างก็เลยทำงานลำบากรถก็เข้าไม่ได้นะคะ นี่เรามาดูอัปเดตกันว่าตอนนี้ทำอะไรกันไปบ้าง ไปดูกันเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้กันค่ะ
เป็นบ้านเก่า
อ่า มาดูฝั่งนี้
บ้านยายเจมี่ ด้วย
นี่ค่ะ นี่คือทำการ
เดี๋ยวจะนั่ง
ดัดเสาเข็ม เดี๋ยวเตรียมผูกเหล็กลงนะคะ
มาดูที่นั่งใหม่ของหนู มานั่งกันนะ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้คือที่ทำงานผูกเหล็ก เดี๋ยวผูกเสาเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งค่ะ นี่บริเวณรอบๆค่ะ อันนี้คือเหล็กที่เตรียมไว้นะคะ ที่เขาผูกไว้แล้ว
อันนี้เหล็กก็ผูกไว้แล้วพี่
ใช่ค่ะ ระวังนะลูก